นับเองนะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอะไรวะเนี่ย ได้ไงวะเฮ้ย
เอา WASD
WASD
มาตรฐาน
มาตรฐานของเกมพวก FPS นะฮะ วันนี้มาอยู่กับเกมกันดั้มนะฮะ
SD Gundam Capsule Fighter นะครับผม
ของค่าย Golden Soft นะฮะ ให้ทองก็
บันไดด้วยนะครับ แม่
พร้อมแล้วก็กดเลย
เกมนี้พร้อมแล้วก็กดเลยนะครับเป็นด่านง่ายๆแคนยอนระดับ easy นะฮะ แม่
รูป
เล่นแรกๆอาจจะผ่านยากนะหลังๆนี่แน่นอน
แน่นอน อันนี้เล่นแบบไหนครับเนี่ย เล่นกับบอทหรืออะไร
นี่ก็บอทครับ
บอทง่ายแล้ว
มันแน่นอน คุณแต่ละตัวมีความสามารถต่างกันออกไปนะข้อดีคนละแบบ
อันนี้ผมใช้ B rank นะฮะ A rank ไม่เคยจะเปิดได้นะฮะ
ยากนะครับผม
ครับเข้าเกมแล้วครับ
แน่นอนครับเอ้ยบอทตัวใหม่
นะครับพร้อม standby
กด W 2 ครั้งเพื่อเร่ง speed นะฮะ
โอเค
เดินธรรมดากดคลิกซ้ายเพื่อยิงกดคลิกขวาเพื่อเล็ง
โอ้มีหลอด ยิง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 
เฮ้ยเดี๋ยวกำจัดศัตรูก่อนนี่หว่าแน่นอนทีเดียวตายป้ามป้ามป้ามโอ้โหเก็บแฮตทริก
นี่อ่ะ เดี๋ยว ผมขอคิวบ้าง โอ้โหผมไม่ ยิงยิงยิง
เฮ้ยนั่นหลัง
โอ้ย โอ้โห เฮ้ยผมไม่มีรีโดดด้วยนะ
reload นี่ครับสามารถทำลายกำแพงกับเปลี่ยนอาวุธได้นะมีหลายอาวุธด้วยกันนะ
เฮ้ยเททำอะไรแพงฮะ
บินไปแล้วคนแรกนะครับ
เราจะดาร์ทเลยฮะ
แน่นอน เฮ้ยด้านหลังมีตัวนึง
เฮ้ย
สามารถดูแมปในแผนที่ได้นะครับปุ้ม
ครับดูแบบครับแดงๆนี่คือพวกตัวร้ายตัวร้ายเอ้ยกระสุนหมดนะฮะ
ไม่โดน ยิงงั้น <laughs> กระสุนหมดแล้ว
ไม่ต้องใช้มีดนะฮะใช้ปืนอย่างเดียว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนมันไส้ไอ้เนี่ย
เฮ้ยอยู่นอกกรงยิงไม่ได้ครับ จะไปไงอยู่นอกกรง
มันยังไม่หมดอีกกันด้านหลัง
อยู่นอกกรง
นี่หมดแล้วอ้าว
เอาแล้ว
นี่ไงเจอตัวแล้วเจอตัวแล้วนี่
กดแท็บดูกูไม่ได้คิวเลยครับตอนนี้
มีไซส์บอก มอแน่นอน
คิวที่เราเจอบอทแล้ว
อ๋อเฮ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ได้คิวตัวแรกครับ
สามารถกดแท็บเพื่อดูสกอร์ได้นะครับตอนนี้ผมนำที่1นะฮะ
เอ้ยคนมาแล้ว
เอาเจ็บตัวโอเค
พร้อมพร้อม
แล้วบึ้มบึ้มบึ้ม นัดเดียวจอดนะ
triple kill
ฮะ
triple kill เราจะเห็นบอสแล้วครับ
แน่นอน
ชีวิตก็มีอยู่7ชีวิต นะฮะ มาแล้วครับบอส ลอยเป็นอากาศยิงมา
โห เอาวิ่งก่อนแล้วกันเอาบอเอาบอ
อุ้ย
เอาบอเอาบอ
เอาดิ
เอาบอ
ไอ้ว่ายิงดีลิตไปยิงไปยิงบอสครับ
อุ้ย แต่ตัวนี้ตัวด้านหลังโอ้โหหมดละ
เอา โอ้ย
ใส่ตัวนี้ก็แม่งหมันไส้หมันไส้เล็งอะไรใส่ตัว
ใส่ ใส่ โอ้โหเอาคนนี้
นี่สามารถใช้อันทำไม้ตายได้นะครับอย่างเช่นอย่างนี้นะ
ถ้าไม่ตายไม่มีแล้ว
ทำไม้ตายเฟี้ยวๆของแต่ละตัวต่างออกไปนะครับตัวนี้ชื่อว่าฟรีดอมนะเป็นกันดั้มของอะไรนะตัวพระเอก ซึ่งทำภารกิจได้แจกฟรีนะ
กูใช้ไม่รู้ว่ากูใช้ตัวอะไร ไอ้ไง
เป็นตัวของทหารระดับต้นๆแน่นอนนะจังหวะนี้ต้องชนะครับ
Mission complete นะฮะ โอ้เกมแรกผ่านไป
อ่า
หน้าไหนต่อว่ามา
ไหนต่อเหรอ
ยินเดินด้วยกูเวล2แล้ว
โอ้โหมันเฟี้ยวมาก มันเกิดอาการแตก คนเล่นเยอะปกติ
นะ
อ่ะ
เปลี่ยนด่านยัง
มาครับด่านไหนต่อกำลังหาด่านเอาด่านไหนต่อดี
บอทได้บอทได้ เล่นกับคนไม่กล้าเล่นนะฮะ
คนมันเก่ง
เราจะใช้ตัวไหนดี
อืม
ตัวนี้ซี เฟียว
ด่านไหนดี
เนี่ยตัวเหลืองก็ได้ตัวเหลือง ไปที่ตัวนี้ดีกว่าครับ
นี่ต้องด่านนี้ Mission 4
C rank C rank
แบบ very easy ไม่ใช่ easy ธรรมดา very easy นะฮะ
เอาแบบรหัสยากๆไปเลย
อ่ะกดกันได้เลย
ยากๆไปเลย
ยากๆนะ เดี๋ยวจะรู้สึกยากๆใช่ไหม
จะกลัวอะไรวะมีตั้งเยอะ
ได้ เฮ้ย เดี๋ยวรู้ยาก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย อย่าเพิ่ง
ใครก็กด
ใครมันกดวะทำไม very easy ก็ very วะ
Very easy ซะด้วยดู โหลดนานจังวะ ไอ้เหี้ยนี่เน็ตเต่าเว้ยเฮ้ย โอ้โห เร็วเร็ว ตัวถ่วงตัว
ดีๆไม่เคยจะได้เขา วิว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 
อยากได้ S rank นะฮะ
เอ๊ะทำไมมันอ๋อวาสันไอวาสัน
มาสอนเน็ตเต่านะฮะเน็ต ประเทศไหน
<laughs> แน่นอนนะจังหวะนี้
วสันเร็วๆอยากเล่นแล้ว
วสันชายคนเดียวนะฮะ
วสันยังไงครับวสัน พรุ่งนี้ได้เล่นแน่นอนมาแล้วเว้ย
<laughs>
ปุ๊บ โอ้โห กด skip ไปแล้ว
สำหรับด่านนี้นะฮะ
skip ไป skip ไป
เป็นด่านง่ายๆธรรมดานะครับผม
เราจะไม่ skip นะฮะ
อ่า
เอาละครับ
สีขาวอุ้ย
โอ้โหมาถึงโดนยิงเลยครับ
โอ้โหมาผมก็โดน
มาถึงก็โดนเลยครับใส่ก่อนเลย ใส่หนัก
แน่นอน โอ้
อุ้ย
เอ้ยไม่โดนเอ้ยไม่นั่น
ปืนไม่รัวไม่ไงนัดเดียวนัดเดียว
เรียกตัวปีนรัวมาด้วย
มีกี่ตัว
โจมตีแบบคริติคอลอ๋อโยกโยกโยก
30ตัวครับ
โยกโยก
จังหวะนี้ต้องใช้ปืนยิงอย่างเดียว
แบบแฮตทริก แฮตทริกแฮตทริก
ยิงกับปืนอะ
แฮตทริกคนเดียว
โอ้
อ้าว
เรียบร้อยเรียบร้อย
แน่นอน
ห้องต่อไป skip เลย กด tab ดูผมอยู่ที่2นะ
อุ้ย เอ้ย
เล่นจะหนักขึ้นเรื่อยๆครับ
<laughs> อยู่มันจ้องติด อย่าตามติดดิมันตามติดมันยิงไม่ได้มั้งเนี่ยตอนนี้ก็ได้ไม่สน
มา เฮ้ยปืนไม่ให้รัวเลยโอ้โหอ๋อผมมันใส่ผมแล้วครับ
ไม่ฟ้าวไม่ฟ้าว อ้าวนี่
โอ้ โหแหลกมากโอ้ย
เอื้อ เอื้อ เอื้อ
ไอ้เนี่ย
เอื้อแน่นอนโอ้โห
หลังเสาหลังเสา
โอ้โห
7 คิวครับผม
แน่นอนโอ้โห12ไล่ตามกันมาติดๆเลยโอม
หมดยังหมดยังอีก9ตัวอีก9ตัว
แม่ ยังเอ้ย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 
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหมันตาม
โอ้โหบินรับ ดังนี้มันล่ะ มันล่ะ
โอ้โหยัง แบบว่า แน่นอนในจังหวะนี้ ไอ้ตัวสีทองนี่ก็เฟียวนะ
สีทองเนี่ย สคริปต์ดิเฮ้ย จะดูอะไรกันวะ
ไม่สคริปต์กันวะโอ้โหทำอย่างกับเป็น story โอ้มบึ้มบึ้ม
ยิงป้อมครับยิงป้อม
ยิงป้อมยิงป้อมดันแล้วดันแล้ว
สัตว์คนละเกมที่
อย่าใช้ ulti ไม่มีตัวอะไรไหมคิว อย่าใช้ ulti คอคอคอ
ปืนไม่รัว
โอ้โหไม่มีตัวอะไรอยู่เลย เอ้ยกดผิด
บินเนี่ยมา
งง
โอ้16
อ้าว
คิวครับ
ง่ายนะวะไม่มันเลย โอ้โหเอาด่านอะไรเนี่ย
ด่านที่
เอ้ยทำไมอยากขยับไม่ได้
อะไรกัน แบบได้แล้ว
เอาได้แล้ว
ด่านอะไรวะเนี่ย
อ๋อไอ้นี่ด่านสุดท้ายแล้ว
เจอบอทแล้วเนี่ยให้เจอ
เจอกับบท ยิงไอ้นี่หมดก่อนเดี๋ยวมันจะกลัวมาควาน
ยิงตัว
เดี๋ยวจะมีตัวดาบยาวมั้ง
ยิงตัวขัดขวางก่อน
โอเค ที่เหรอ
โอ้โห
ยิง
งอน ลาดกันทำไม แย่งกันคิวทำไมวะ
มีไซส์
เฮ้ยตายยากจังวะ
อ๋อนี่สไตล์
ดาบ
บอทนี่
ดาบไหมล่ะ
ว่าอะไรกัน
จะดาบไหมล่ะ
เฮ้ยมันไม่โดนตายแล้ว
เฮ้ย
อุตส่าห์ซิ่ง
โอ้มาครับอย่างนี้ฟันยากมากครับ
หนีไปสายบ่ เอาบ่ เอาบ่ เฮ้ยโอ้โหฟันไม่โดน
นัดเดียวครับ
จบเลย ฟันไม่โดนเป็นอันจบนะฮะ
ทำไมมันง่ายจังวะ
ก็นี่ระดับ very easy ต่อไปเราจะเล่นระดับ very hard ไอ้ hard กันนะฮะ
เอามันยากๆไปหน่อยเด้
แน่นอนตาต่อไป
ง่ายง่ายไม่หนุก
เอายากๆไปเลยนะ
ง่ายๆไม่หนุกเลยฮะ
ให้ทุกคนรู้นะครับว่า มันยากแค่ไหน
ระดับไซเลนเฮอร์เลอร์ต้องยากๆนะฮะง่ายๆไม่เล่น
โอ้เล่นง่ายๆเล่นไม่เป็นนะฮะ ต่อไปรู้เรื่อง ด่านอะไรดีวะแคนยอนเนาะ แคนยอนหรือด่านนี้ ด่านนี้ hard ไปเลย normal hard
เออนี่ hard ไปเลย
กดเลย กดมา
อย่าเปลี่ยนตัวเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันเฟี้ยวเว้ย็
เย ด
เย็ดแม่ตัวยังใหญ่
โอ้ย
ยัดเค
hard นี่ต้องเล่นแบบ ตัวนี่หน่อย
เราจะใช้ตัวกรงเล็บนะฮะ
ใครลอสดีป่าวะ
เชี่ย ไอ้เหี้ยตัวยังใหญ่ไอ้สัตว์ โอ้
เลือกตัวอะไรดี
นายมันเฟี้ยวมาก งัดตัวเฟี้ยวมาเฮ้ย
ตัวอะไรเดี๋ยวนะ
แต่
ตัวนี้ยิงดีกว่า มากดอ้าว เอาช่างมันตัวนี้ก็ตัวนี้
โอ้เกิดอะไรขึ้น
โอ้ยแต่ละคน ตัวอย่างเฟี้ยว ฟุ้งฟิงกระดิ่งแมว
โอ้วันนี้ตานี้วาสันเด็ดเร็วกว่ากูนะฮะ เอาละครับ
อ้าวสุดท้ายเลย ไม่ฟ้าวเลย ฟูอาโมยูนิคอร์น
ใส่ไป skip ไป
โมบิลสูตตัวใหม่เดี๋ยวรู้ด่านแรกจะผ่านป่ะ
skip ไปเด้ ไม่อยากดู map เว้ย
กดรัวๆกว่าฟีฟ่าอีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้มาถึงใส่กันเลยอ่ะใส่กันเลยฮะเออ เออ โอ้ย40 กว่าตัวเย็ดเป็ด
45 ตัว
อุ้ย
โอ้โหยิงสองทีด้วย
มาถึงจะครึ่งรอดแล้ว
โอ้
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 แล้วผมยิงปืนใหญ่นะครับในอีกทีนี้ปั๊มไม่โดนเลยฮะ
โอ้ โอ้โอ้โห โอ้
หายยิงยากจังวะครึ่งหลอด
เยอะยังวะครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
สังเกตว่าไม่มีคนใช้มีดแต่กูเลยฮะ
หลบไม่พ้น
เฮ้ยครึ่งหลอดแล้ว
ไงล่ะระดับยาก ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ <laughs>
ไม่เป็นไร
ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่โอ้โห
โอ้ เฮ้ยมาถึงล้มเลยเฮ้ยจะตัวจะตายแล้ว
มาอย่างรุนแรง
เย็ดเท่
มาอย่างรุนแรง
13ตัวครับแบบนี้ครับ
โอ้
ใส่มั่วแล้วครับเฮ้ยตายเลย
โห
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
กูไม่ยิงม้าไอ้สัตว์นี่ไงเย็ดเท่ยิงไม่ตาย
โอ้โห
ยิงเลย
เฮ้ยทำไม
อุ้ย
ไอวาสันคิวเยอะจังวะ
ก็ดูตัวมันดิ
โหดจัดอุ้ยตายแล้ว วาสันตาย โอ้โหตายเลย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
โอ้ยจะตายแล้ว นี่มันดับยากหรือไงครับ
ยังโหด มีระดับฮาร์ด
โอเคหาสุดแล้วไอ้เหี้ยแม่จะตายหาแล้วไอ้สัตว์เฮ้ยหมดหลอดแล้วเฮ้ย
ยังโหด
เฮือ เฮือ
อุ้ยโหด
อีก3 ชีวิตพวกปืนไม่กลเลยเว้ย
อุ้ยโหด
โอ้ยต้องเยอะ
อุ้ยโหด
ช่วยยิงช่วยยิง โอ้ย โอ้ตอนนี้เราเดินซิกแซกหลบแบบแมทริกแล้วฮะ กระสุนแม่ก็ยิงได้ทีละนัดหมด ไอ้เชี่ยลุมดิ
โอ้โห
โอเค
กี่ตัวเนี่ย
โอ้ตึง13 ตัวเราปีไป8แล้วครับ
กี่ตัวเนี่ย โอ้ 9
แตกไปหนึ่ง
10โอ้โดนฟันโอ้ยฟันอย่างแรง
โอ้ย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 โอ้โหตัวหลังคนมา
ฟันโคตรแรง
เฮ้ยหนีมันครับหนีมันครับ เพื่อ
เออ ด่านสุดท้ายเนี่ยดิ ยิ่งบอสโหดอยู่
เราจะเก็บอีก 2หัวใจไว้ตอนเจอบอท
โอ้โห เหลืออีก3 4วะ
อีก2ตายไป 3
4 เหลืออีก4
ตายไปเท่าไหร่
อุ้ยด่านนี้โอ้โห
เฮ้ยอยู่เฉย
อุ้ยโคตรยาก
ต้องกลัวอยู่เฉย
อุ้ย เฉยๆอะไรมันดูมันยิง
มีแต่ซิกแซกครับ โอ้
ทำลายป้อมก่อนดูมันยิงดิ
ปืนใหญ่ไม่เป็นไรครับ
อย่างรัวอย่างรัว
หลบเลยเฮ้ยที่นี่โหดไหม
บึ้ม
ดูวาสั้นดิ
อุ้ยโอ้โห
โอ้ย
เหลือ3ชีวิตจะรอดบอก
เฮ้ยโหหลังโอ้
โอ้เลือดลดอย่างไววูบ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 โอ้โห
ตายห่าเลยคือ
เฮ้ยกำจัดป้อมมัน จะไม่รอด โอ้ยอย่าขวางดิ
มันบังคับยากครับตัวละครเป็นกันดั้ม ถ้าเป็นโมเฟสกันตายห่า
โอ้ยอย่างแรง
อุ้ยแตกไป 5เลย
เดี๋ยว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 ตายก่อนเดี๋ยวตายก่อน เออนี่เล่นอย่างนี้
ไอเฟรมจริงหน่อย
เล่นอย่างชอบ
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห รุนแรงรุนแรง
โอ้โห
ตายเลยเหลือสองชีวิตจะรอดบอก
อีกหนึ่งชีวิตอ่ะ
โอ้ จะรอดบนนี่
อุ้ยอัปปั๊ม
เฮ้ยทำไมมีสองอันเนี่ย
อุ้ยอุ้ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ทำไมมันมีสองอันเนี่ย โอ้ย
เปี้ยง
อย่างเยอะอู้ อู้ทำไมมันเยอะ
ผมว่าไม่รอดนะแบบ
อู้ อย่างเยอะ อู้แล้วทำไมมันมาใหม่ๆวะ
มันเยอะขึ้นกว่าเดิมปะ
คือตายเลยเหลืออีกหนึ่งชีวิต
คุยเสียชีวิต ไอ้สัสไม่ไหวแล้วเว้ย
อู้ยังโหด โหดไปไซบ่
อุ้ยตายเลยเบเบเบ
โอ้โหมีแรงเยอะ
เรียบร้อยครับจบแล้วฮะ ตายแล้ว
โอ้ โอ้ยังโหด บอสบ้านไซ โอ้ยโดนลุม
จะมาดูคนอื่นกันนะครับว่า
โอ้ยยังรัว โอ้ยยังรัว นี่อยากตาย
ดูวาไรตี้เล่นนะฮะ
โอ้ย ยื้อเวลาตายนะตาย
ใส่มากครับตอนนี้ครับ
เฮ้ยอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
เสียงเกมดังไปว่ะ
ตายเออ
นี่ไง กูตายก่อนกูไม่ได้เล่นกับบอสไอ้สัตว์ แล้วกูตัวคนเดียวไปได้ไงวะเนี่ย
เดี๋ยวต้องวิ่งเล่น เอาเฟี้ยวฟ้าวไง โหดูเลือด จะรอดบ่ อุ้ยยิงทีเดียวก็ตายแล้ว
ดูมาสั้นเล่น ตัวก็โหดครับ
โอ้ยโอ้ยอย่าโดนอุ้ยโดน ดีกว่าตาย
ตายยากว่ะ
อุ้ยโอ้โหอุ้ยอุ้ย อยู่หลังนี่เลยหลังวาสั้น
เอออุ้ย
โอ้ยมีไซส์ ปันนี้
อันนี้เสร็จแล้วจบเลยนะ
ไม่แทนเบลเลย จบเลย
เออ นานไปก็ไม่ดีนะ
เดี๋ยวมันนานครับ
เดี๋ยวมี part 2ต่อนะฮะหลังจากนี้
แน่นอนครับ มันแน่นอนว่าตานี้จะรอดหรือไม่
มาลอง test โอ้โหเฮ้ยที่ได้ยินอีก
ปุ้มเอาเฮ้ยโอ้โหไม่โดน
บอสมาบอสมา
อ๋อสไตล์นี่หว่า
auto strike มา
อุ้ยโดนแล้วโดนแล้วเลือดเหลือไม่ถึงหนึ่ง เอือ
ครับเลยเหลือกันอีก
แหลกสลา
2คนอีก3 ชีวิตนะฮะ
ย
แล้วครับเราจะมาดูคนอื่นเขาเล่นกันนะ ใครก็ไม่รู้ ตายห่าไปดิ เหี้ย ตายแพ้เกมนี้เชื่อกูดิไม่ชนะ
โอ้อยู่แล้วล่ะ ดูบอส
บอสยังเลือดยังไม่ลดเลยเนี่ย
โหดนะ บอสยังโหด
โอ้ยโอ้ย
อะไรเนี่ยวะใส่
เวลาหมดแล้วระวัง
เวลาหมดแพ้แล้ว3 2 1ติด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 
หนึ่ง mission fail นะ
Mission fail
fail ซะแล้ว เย็ด
lost
mission ถึงก็ fail เลยฮะ
Mission fail ในระดับ hard เล่นง่ายๆไม่เป็น
เอาละ นี่ยากเกินนะฮะ
ยากเกิน
แล้ว part แรกก็จบเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวมาเล่นกันใหม่ฮะ
ครับ วันนี้ก็แค่ มารีวิวเฉยๆ
มารีวิวเฉย
ให้ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนะเดี๋ยว part สองอ่ะโอ้โห
ครับ
น้ำจิ้มอะไรก็ จัดมาฮะ
นะครับ part สองมาเต็มนะฮะ
part สองมาเต็ม
แล้ว part นี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ